นะครับ เรามาดูถ้าในกรณีที่เรา ติดตั้งแล้ว BTU มันสูงเกินกับต่ำเกินจะเกิดอะไรขึ้น นะครับไม่ต้องห่วงครับสูงเกินเนี่ย มีปัญหาแน่นอนนะครับนะสูงเกินเนี่ย ถามว่าห้องเล็กแอร์ใหญ่เกิดอะไรขึ้น ห้องเล็กแล้วแอร์ใหญ่เกิดอะไรขึ้น ห้องเล็กแอร์ใหญ่
ไม่ลง
ถูกต้องครับมันตัดไวครับ มันตัดไวเสร็จแล้วนานไหมกว่ามันจะทำงาน นาน มันจะเกิดปัญหาอย่างนี้ครับบางทีมัน เย็นไม่ฉ่ำ อันนี้เจอปัญหาบ่อยนะครับควรจะ match BTU นะครับ หรือกรณีที่ BTU ต่ำกว่าขนาดห้องเกิดอะไรขึ้น อันเนี้ยไม่เย็นกว่าจะเย็นก็เย็นช้า
เครื่องทำงานหนัก
ใช่เครื่องทำงานหนักนะครับเหมือนกันครับต่อให้คุณติดแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับคุณติดแอร์อินเวอร์เตอร์แต่ห้องกับ BTU ไม่ match กัน ประหยัดไฟไหมครับไม่ประหยัดไฟแน่นอนนะครับไม่ประหยัดไฟแน่นอนนะอันเนี้ย นะครับสำคัญ ครับ เดี๋ยวผมจะแถมให้นะครับเผื่อใครไม่ได้เป็นช่างแอร์โดยตรงนะครับวิธีการคำนวณตัว อะไรครับ BTU ของแอร์นะครับ นะ จริงๆเนี่ยการคำนวณ BTU แอร์มันคำนวณได้หลายอย่างนะครับ นะมันคำนวณได้หลายวิธีนะครับมันคำนวณ ดูแคลอรี่นะครับคำนวณแบบใช้สูตรแคลอรี่ก็คำนวณได้แต่คำนวณที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้พื้นที่และปริมาตรของห้องคูณด้วยตัวแปรคงที่ นะครับนะส่วนใหญ่ตัวแปรคงที่เนี่ย นะครับเราจะใช้800 900 1000 ประมาณนี้นะครับ800 900 1000ไอตัวไอ800 900 หรือ 1000 เนี่ยมันคือ BTU ที่เราเข้าไปคูณนะครับนะ เรามาดูนะครับ800 ที่เราใช้ ถามก่อน งงไหมทำไมผมถึงไม่ใช้ตัวหน้า700 800 พวกนี้รู้ไหม เพราะถ้าเราใช้ตัวหน้าบางทีมันเอาไม่อยู่ครับ บ้านเรามันมีอยู่2ฤดูเนาะมีแต่ร้อนกับร้อนชิบหายมี2ฤดูนะครับถ้าบางทีคำนวณเกินไปนิดหน่อยเนี่ยยังดีกว่าเราคำนวณขาด นะครับเรามาดูตัวแปรก่อนกรณีใช้800สำหรับห้องอะไรครับห้องที่ไม่โดนแดด นะครับหรือห้องที่อยู่ด้านหลังนะครับไม่โดนแดดใช้แอร์เวลากลางคืนลักษณะนี้นะครับความร้อนสะสมในห้องน้อย เป็นลักษณะนี้นะครับห้องที่อยู่ทางทิศตะวันออกอย่างเงี้ยนะครับใช้แอร์กลางคืนอะไรพวกนี้ไม่โดนแดดนะครับ อยู่ทางทิศเหนืออย่างเงี้ยครับ งานเร่งงานเร่งนะ
เออ
ครับต่อมาครับ900ใช้กับอะไรครับพวกห้องรับแขกห้องที่มีความร้อนสะสมเป็นเวลา เป็นปานกลางนะครับใช้แอร์ประมาณช่วงกลางวันนะครับ นะครับ แต่ข้อเสียอีกอย่างนะครับ ของการคำนวณเนี้ยบางทีนะครับ ไอ้ความร้อนปานกลางถึงมากเนี่ยบางทีคุณก็ต้องดูบริบทของห้องด้วยนะ โอเคครับ ห้องความร้อนสะสมเป็นเวลาน้อยนะครับใช้แอร์กลางวันก็จริงแต่ถ้าเป็นห้องกระจกทั้งหมดล่ะ คูณ900พอไหม ไม่พอต้อง up ไปเป็น 1,000 ลักษณะนั้นนะครับส่วนพันก็จะเป็นห้องทำงานห้องออกกำลังกายห้องที่มีฝ้าสูงหรือห้องที่มีการใช้แอร์สะสมเยอะๆ แต่ถ้า 1,200 จริงๆนะครับถ้าต้อง up ไปถึง 1,200 เนี่ยไอ้พวกร้านทำผม ร้านค้านะครับนะเพราะอย่าลืมว่าร้านค้าเนี่ยที่คุณเจอ นอกจากตัวบริเวณพื้นที่ห้องมีอะไรครับ ตู้แช่ ตู้เย็น ตู้ไอติมพวกเนี้ยตู้น้ำแข็งอย่างเงี้ยนะครับพวกเนี้ยมันมีคอมเพรสเซอร์ทำงานมีความร้อนสะสมแน่นอนนะครับคุณอาจจะต้องคำนวณไปถึง 1,200 สูตรที่ใช้นะครับก็จะใช้กว้างคูณยาวแค่นั้นแล้วก็คูณตัวแปร สมมุติแล้วกันห้องนี้นะครับห้องนี้ กว้าง4เมตรไม่ใช่4เมตรสิ6เมตรกว้าง6นะครับ ยาว8ใช้เท่าไหร่ดี
8 4
คูณเท่าไหร่ดีคูณเท่าไหร่ดีก่อนตอนนี้คูณเท่าไหร่ดี
900
คูณสัก900 900ได้ไหมคิดว่า
น่าจะ
ลองคำนวณดูก่อน นะครับ
43,000
ตรงนี้นะ ห้องนี้นะบริบทห้องนี้ผมยังไม่ได้ถามว่าบริบทห้องนี้มันจะทำอะไรนะ
คูณ
4 6
48
คูณ8
48
48ถามว่าใช้แอร์เท่าไหร่ดี ตัวแปรในการคูณ ตัวแปรในการคูณเท่าไหร่ คิดว่า
ต่ำๆต้อง900
ต่ำๆ900แต่ผมบอกเลยว่า1,000 1,000เพราะอะไรครับ
กระจก
ไม่ใช่แค่กระจกครับคนที่เราอยู่เนี่ยมันเยอะ ถ้าคุณคูณ900ก็จริงนะครับแต่มันต้องบวกอีก 5%
48,000นะอาจารย์
ใช่ครับ2ตัวรวมกันยังไม่ถึงเลยครับ 18,000บวก 9,000 ได้เท่าไหร่ครับ
เอา20,000 27,000
ประมาณ 20,000 เท่าไหร่ 27,000
27,000
27,000 BTU นะครับขาดอีกครึ่งนึง
ถึงว่ามันถึงร้อน
รวม 24,000สองชุด
ใช่ครับ ก็รอบริจาคอยู่นะครับ
เลย
นะครับรอช่างแมวช่างนูช่างเอ็กบริจาคเลย <laughs> ประมาณนี้เห็นไหมครับนี่คือข้อเสียของการที่ห้องมันเล็กห้องมันใหญ่และแอร์มันเล็ก นะครับ อันเนี้ยเพิ่งมีนานะคอยดูเดี๋ยวคอร์สพวกเมษาพฤษภาเนี่ยบันเทิง <laughs> มีตาเหลือกกันบ้างนะครับ นะ ต่อมาครับ ถ้าในกรณีที่ฝ้าสูง มันจะมีกรณีฝ้าสูงด้วยนะครับ กรณีฝ้าสูงเราจะใช้สูตรปริมาตรนะครับนะฝ้าสูงเกิน3เมตรขึ้นไปเนี่ยเราใช้สูตรปริมาตรนะครับกว้างคูณยาวคูณสูงคูณตัวแปรและหารด้วย3นะครับ เช่นเดียวกันสมมุติง่ายๆเป็นห้องประชุม ในนู้นแล้วกัน ห้องประชุมใครเคยไปห้องประชุมบ้างเคยไหม ที่เราใช้นะครับห้องมันยาวนะ ห้องมันยาวนะครับ ตัวนั้นน่าจะประมาณ12 6 6คูณ12สูง น่าจะประมาณ3เมตรความสูงนะครับ
16 ครับ
นะ
16 เมตร
16เมตรใช่ไหมไม่ใช่12ใช่ไหม16ผมเป็น8คูณ16ด้วยซ้ำมั้งใช่ไหม8คูณ16ฝ้าสูงประมาณ3เมตร กว่าๆด้วย3เมตร50นะครับ นะ คิดว่าคูณเท่าไหร่ดี ห้องนั้นน่ะต้องใช้ทั้งหมดเท่าไหร่
1,200นะ
คูณ 1,200 เลยนะเพราะมันเป็นห้องประชุมถูกไหมครับ
เยอะ
ใช้ 1,000 นะครับคูณ 1,200 ในการคูณนะครับเราใช้เราดูตอนคูณด้วย 1,000 ดูก่อน8คูณ16ได้เท่าไหร่ครับ8คูณ16คูณ 3.5
448
เท่าไหร่
448
4 4 8คูณด้วย
448
พัน
1,000 หารด้วย 3
ศูนย์สามตัว
ได้อะไรครับ
149 149,333
แสนกว่า BTU
แสน BTU ตีแสน BTU ถามว่าในห้องนั้นมันใช้เท่าไหร่
150,000 แสน
36,000 2ตัวเอ้ยไม่ใช่ 36,000 2ตัวมัน 18,000 4ตัว 96,000 ก็ใกล้เคียงสูสี สูสีนะครับ
ห้องนั้นสูสีสี่ตัว
4ตัวใช่แต่ถ้าไม่เปิดเรียบร้อย
ค่าตัวแปร
ตัวใดตัวหนึ่งไม่เปิดหรือไม่ทำงานนะครับห้องร้อนทันทีนะครับแต่อย่าลืมว่าพอเวลาคนมันอยู่เยอะอย่างเราเนี่ยมันอยู่แล้วมันชิดกัน
ค่าตัวแปร นั่นแหละ
ถูกไหมมันอยู่แล้วมันชิดกันอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะ
มันต้องคูณ 1,500
ห้องนอนก็
ค่อนข้างร้อนนะครับแต่ถ้า
ตัว ห้อง
อยู่ห้องนู้นมันจะอยู่ห่างกันหน่อย ลักษณะนี้นะครับ
ตอนนี้มันประมาณ 5 ถึงนี่
อันนี้ถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะเสริมให้ในเรื่องการอ่าน nameplate นะครับ นะ รายละเอียดของการอ่าน nameplate นะครับนะมันบอกอะไรบ้าง นะครับหนึ่งเลยบอกยี่ห้อของเครื่องปรับอากาศ นะครับ ที่ผมให้พวกคุณจดวันนี้แหละ นะครับคุณจะได้รู้นะครับ ต่อมาบอกอะไรครับ แรงดันและก็เฟสไฟฟ้าตัวนี้ใช้ 220 แต่บางยี่ห้อ ถ้าคุณเจอนะครับ มันอาจจะเขียน 200 ถึง 240 ลักษณะนี้ ก็หมายความว่าไงครับ ถ้าไฟตกเหลือ 200 แอร์ก็ยังทำงานอยู่ไฟเกินนะครับ ไม่เกิน 240 ไฟก็ยังทำงานอยู่เป็นลักษณะนี้นะครับนะ ครับ ต่อมาครับ บอกอะไรครับ ปริมาณแล้วก็ชนิดของสารทำความเย็นนะครับ ถ้าอย่างตัวนี้ 410A นะครับ ที่เราเจอกันเป็นอะไรครับ 32 เครื่องปรับอากาศนะครับ ทุกเครื่องเราไม่สามารถรู้เลยว่าปริมาณน้ำยามีอยู่ข้างในเท่าไหร่ ไอ้ที่เรารู้เนี่ย เรารู้ได้แค่เฉพาะอะไรครับ แรงดัน เราดูได้แค่แรงดันนะ แต่เราจะรู้ว่าปริมาณน้ำยาเนี่ยมันใช้เท่าไหร่ เราดูที่อะไรครับ nameplate นี่แหละ ตัวนี้ใช้เท่าไหร่ครับ กี่กิโลกรัม
1.05
1.05 กิโลกรัมนะครับ อันเนี้ยมันจะมีประโยชน์ยังไง อย่างที่บอกมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อคุณทำระบบใหม่ชั่งน้ำหนักเติม นะครับนะคุณชาร์จน้ำยาตามนี้นะครับปิดปุ๊บปุ๊บเรียบร้อย ไม่ต้องมาดูอุณหภูมิภายนอกนะครับไม่ต้องมาวัดอะไรให้เยอะแยะนะครับ คุณชั่งน้ำหนักเติมตามนี้ พอนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราเติมเป็นของเหลวผิดจุดเติมเป็นก๊าซแบบเมื่อสักครู่นะครับ มีกลุ่มไหนเจอที่เป็น น้ำยาเยอะบ้าง เห็นมีอยู่กลุ่มสองกลุ่มที่น้ำยาขึ้นไปถึงเกือบ180อ่ะ มีไหม สองกลุ่มนะครับ นี่แหละ เพราะบางทีตอนแรกอ่ะเราไม่ได้ดูมันเติมไปแล้วเนี่ย มันอัดเข้าไปแล้ว แต่อย่าลืมว่ากระบวนการในการทำความเย็นเนี่ยมันใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ และอย่างอุณหภูมิมันร้อน ร้อนเสร็จตัว น้ำยามันขยาย พอน้ำยาขยายเสร็จปุ๊บ คราวนี้เกิดอะไรขึ้นครับ แรงดันมันเพิ่ม อะไรตามมาอีก กระแส นะครับ เพิ่มตามมาด้วยนะครับ ตัวนี้ สิ่งสำคัญอีกตัวนะครับ นะ ก็คือจำนวนของวัตต์ที่ใช้ตัวนี้ นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย ส่วนใหญ่นะครับ เราอ่านตัวนี้ได้เลย แต่ถ้าเราอยากรู้คุณก็ลองเอามาคำนวณดูนะครับ ไอ้ ความสามารถในการทำความเย็นเนี่ยนะครับ1 BTU มัน1 วัตต์มันเท่ากับนะครับประมาณ 3.412 BTU คุณก็คูณเอานะครับ คุณจะได้รู้ว่า แอร์ตัวเนี้ย ได้กี่ BTU นะครับไม่ถือเป็นสาระสำคัญเท่าไหร่ แต่ตรงนี้เราต้องคำนวณ เพราะเราจะมาคำนวณหาอะไรครับ ต้องรู้ถึงอะไร 1 แผง 2 อะไรครับ อินเวอร์เตอร์ที่ต้องใช้ ถูกไหม ถ้าสมมุติตัวนี้ถามว่า แอร์มันกิน1,000 วัตต์กว่าๆเนี่ย ใช้ อินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์พอไหมครับ ไม่พอ มันต้องใช้เกินถูกไหม แผงคุณก็จะรู้แล้ว นะครับ ถ้าแอร์ตัวนี้กิน เท่าไหร่ครับ กิน 1,000 วัตต์ แผง 330 กี่แผง 3-4 แผงใช่ไหม เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวนี้เราต้องดูนะครับ หรือในกรณีที่คิดอะไรไม่ออกดูนี่ก็ได้นะครับ แอมป์คูณอะไรได้วัตต์ครับ
แอมป์คูณโวลต์
สามเหลี่ยมมันอาจารย์บอกแล้ว มันใช้ได้ทั้งหมดนะครับ P ใช่ไหม E I คุณก็เอาโวลต์คูณอะไรครับ แอมป์มันก็จะได้วัตต์ นะครับ ลักษณะนี้คำนวณง่ายๆนะครับ พื้นฐานเลย นะครับ ในการดูนะ ดูตัวอย่างครับ ถ้าสมมุติเราต้องการจะติดตั้งแอร์ตัวนี้ นะครับ แล้วเอาโซล่าเข้ามาช่วย นะครับ คำนวณง่ายๆ คิดพื้นฐานง่ายๆเลย เราต้องใช้ เท่าไหร่ครับ แผงกี่แผง ขนาดกี่วัตต์
1,400
1,450 วัตต์นะครับ 1,486 วัตต์ด้วย ตีสัก 1,500 เอา
แผง
1,500
แผง330
กี่แผง
6 แผง
6 แผง
หาร 330
5 1.5K
นะครับ
4.5
1.5K นะ แอร์ตัวนี้ นะครับ ครับ มันถึงจะสะท้อนต้นทุนออกมานะครับอินเวอร์เตอร์ล่ะ
3 5 2 5 9 5 300 วัตต์
ใช้เท่าไหร่ดี
330 วัตต์ 5 แผง
5 แผงใช่ไหม 5 แผง อินเวอร์เตอร์ล่ะ
อินเวอร์เตอร์ 1.5K ครับ 100 500 วัตต์ แต่ต้องมากหน่อยก็ดีครับ
ใช่ มันควรจะเยอะกว่า มันควรจะพอดี ลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์เสือก็จะมาเสริมให้นะครับ ในการคำนวณ ไม่รู้หรืออาจารย์จะพูดไปแล้ว เพราะว่า วันพุธผมช่วงบ่ายผมไม่อยู่ ไม่รู้แกสอนไปหรือยัง น่าจะยังใช่ไหม
ยังครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวอาจารย์แกมา ทบทวนให้นะครับ ในการคำนวณพวกนี้นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาติดตั้งนะครับ มันต้อง คำนวณดูก่อนว่าแผงที่เราต้องใช้นะครับ อินเวอร์เตอร์ที่เราต้องใช้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใช้ พอเราคำนวณพวกนี้ได้ มันจะสะท้อนถึงต้นทุนครับ ต้นทุนเสร็จ ถ้าเราใช้เองก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเราจะไปติดตั้งให้บ้านลูกค้า มันก็จะกลายเป็นต้นทุนนะครับ บวกค่าแรงของเรานะครับ ต่อชุด ยิ่งแอร์ใหญ่นะครับ ก็ยิ่งใช้เยอะ ถูกไหมนะครับ ข้อดีอย่างนะครับ ของการทำระบบเนี่ย on grid เนี่ย ที่ใช้กับแอร์ตัวเนี้ย ครับ อย่างที่บอก ถ้าสมมุติเราต้องไปทำกับ ทั้งระบบใหญ่ ผู้เน้นย้ำเลยว่า คุณต้องไปขอมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลเป็น smart meter วุ่นวาย นะครับ ขออบตอีกนะครับ เพราะว่าอะไรทำเกี่ยวกับโครงสร้าง ใหญ่ถูกไหม นะครับ เพราะว่าจริงใช้แค่5แผงไม่เท่าไหร่ แล้วถ้าทำ 3K เท่าไหร่กี่แผง ก็เยอะไปอีกถูกไหมครับ เรามันไม่ได้ใช้แค่ว่า ใช้แอร์มันมาใช้อย่างอื่นด้วย แล้วก็มาอะไรอีก พวกแบตเตอรี่ ถ้าสมมุติบางคนจะทำเป็น off-grid หรือไฮบริด มันก็ต้องคำนวณถึงแบตเตอรี่อีกนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยสิ่งที่มันกินไฟเยอะจริงๆ ในช่วงเวลากลางวันนะ คือแอร์ครับ กลับกันแต่กลางคืนเนี่ยถามว่าแอร์มีโอกาสตัดไหม
อืม
ตัด ไฟแอร์เนี่ยกินไฟน้อยกว่ากลางวันนะ เอาง่ายๆครับ คุณคิดว่าตอนนี้แอร์มันตัดไหม ไม่ตัดครับ ยาวเลยครับ นะ ไอตัวเนี้ยไม่ตัดแน่นอนผมตั้ง22แต่ตัวข้างหลังเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันตั้งเท่าไหร่ มันก็มีตัดบ้างนะครับนะ แต่ว่า น้อย สมมุติแล้วกันเป็นร้านกาแฟ สมมุติเราจะเปิดร้านกาแฟ คุณติดแอร์ใหญ่นะครับ ไม่พอหลายตัว ทำงานพร้อมกัน ค่าไฟเป็นไงครับ เพิ่มขึ้น ถ้าสมมุติ คุณอ่าน template คุณคำนวณ template นะครับคำนวณค่าไฟให้เขาได้ นะครับ มันสามารถเอาไปเสนอได้เลยนะ ที่ลองคำนวณดูค่าไฟเท่าไหร่ แล้วเราเอาตัวโซล่าเนี่ย มาลดปริมาณการใช้นะครับ ต้องให้ วิธีการคำนวณไอ้นี่ด้วยไหม ค่าไฟเอาไหม ง่ายๆ
โอเค
เอาด้วยเหรอ
เอาเลยอาจารย์เลย